อ๋อ เซิร์ฟกำลังเข้าเซิร์ฟหมีนะ โอเคนะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ VVF Winkung วันนี้เราจะมาจอย Minecraft โหมดเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็จะมาเล่นกับคุณหมีภูนะครับ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของผม แล้วผมกำลังเข้าเซิร์ฟเขา แล้วตอนนี้คือ lag มากๆ แล้วก็ยังไม่เข้านะครับ
เอาละ
โอเคผมเข้ามาแล้ว อยู่ที่ไหนเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งทาง
นี่นะฮะ แป๊บหนึ่งครับ
อยู่ไหนอะ
คุณหมีคนแป๊บนะครับ ผมก็เพื่อน โอเค ผมอยู่กับคุณหมีแล้วนะครับ ตอนนี้
ปิด NPC เลย
ผมไม่ทำอะไรคุณเลยครับ
ปิด NPC เลย
MC ไม่ใช่ M
เออนั่นแหละ
แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ
MCP อ่ะ
จะใช้ในยามจำเป็นคือการแท็กไปหาคุณหมีเท่านั้นครับ
ไม่เชื่อโกหกตลอดอะวิน่ะ
โอ้ยโทษที โอเค มีอะไรให้ทำบ้าง
อืม
แสดงพิกัดแบบ ตอนนี้ x โอ้ย พิกัดของเราก็อยู่ที่ x 17 y 62 8 z 82หมีจำ เอ้ย เดี๋ยวเอากระดาษมาดิ ถ้าเราหลงบ้านให้ แล้วก็ตามเขามานะ เขาจะดูพิกัด y 62 z 83จำพิกัดไว้นะ เดี๋ยวเฝ้ายามให้ ไปตัดไม้แป๊บนะ ไม่มีอะไรทำ แป๊บย้ายแป๊บ โอเคครับ ตอนนี้ก็เราก็ตัดไม้มาได้12อันนะครับ อ๋อ คุณหมีรับไป
ก็มีเยอะแล้ว
เฮ้ยแมงมุม ได้ยินเสียงอะ โอ้ยไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยวครับของแบบ ฮึบ โป๊ะ อะไรอะ โอ้ยเอามาจากไหนอะ เฮ้ยทำไมมียาเสริมอะ เฮ้ยมี
ไม่ของเขาติดเชื้อ
เอาติดเชื้อ
สารพิษ
แป๊บนะ ทิ้งลงแม่น้ำ แล้วลืมทุกอย่าง ทิ้งความเจ็บช้ำ ที่เกาะกินในใจ ทิ้งรอยบาดแผล แล้วหาคนใหม่ ไม่ใช่ละ ปล่อยให้ พวกเราก็เป็นมนุษย์ยุคหินนะครับ ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล
เขาไม่ค่อยไว้ใจวินน่ะ
หาย เราก็แบบปิดอันนั้นไง ก็เราจะเล่นเป็น EP ไปนะครับ EP นี้ก็เป็น EP แรกนะคะที่เรากำลังเล่นอยู่ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นมนุษย์ยุคหินแล้วนะครับ
ก็เป็นอยู่แล้วป่ะ ถ้าเจอถ้ำบอกเวลาเขาไป หาแบบของเขาข้างนอกนะ เป็นขุดเหมืองนะ
เจอถ้ำเหรอ
แต่เขาหาอาหารกับ อะไรให้
ตอนนี้เขากำลังเผาถ่านอยู่ เฮ้ยลืมสร้างหีบเก็บของเลย โอ้ไม้ไม่พอขอไม้หน่อยดิ
ไม้เขามี10 กว่าอัน เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ เอาให้แค่30นะ
ไม่เป็นไรไม่เอาแล้ว จะทำมันนั้น เอ้า
ไม่เขาใส่ในหีบ
ทำไมทำหีบไม่ได้อะ
สงสัยลืมทำวิธีทำ
อุ้ยโทษที เอาคืนมา โอเคทำหีบได้แล้ว เอาหีบมาวางดิ เอาถ่านไว้ในหีบนะ
แป๊บ แป๊บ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 วิน วิน stop อยู่ปะ
ไม่ stop ไม่ stop
ตัดแล้วตัด
จะตัดต่อทำไม
ตัดนี่
โอเคนะครับเราก็เจอม้าแล้วนะครับเราจะไปฆ่าม้ากัน เฮ้ยทำไมมันมีเขตสิ้นสุดอะหมี มันแปลกๆอะ
ไม่เป็นไร
หมีปรับไงเอ้ยหรือว่านี่มันเป็น เฮ้ยปกติไมค์คราฟจะไม่มีเขตสิ้นสุดนี่
ของมันสิ้นสุดเหรอ
มันไม่มีสิ้นสุดนะไมค์คราฟ
ไอตรงข้างหลังมันก็กว้างเอาไอตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยเจอหมูอ่ะ เฮ้ยตอนนี้เราอยู่พิกัดที่40นะ บ้านเราอยู่พิกัดที่17โอ้ยฆ่าหมูแป๊บ
เขาจะแกะน้ำตาล
ได้เนื้อหมูแล้วไปหาทำแป๊บ
คุณสต็อปอยู่ปะ
ไม่ได้สต็อป
เดินต้องต่อ
โอ้ยพิกัดที่17เดี๋ยวนะ ถอยเพิ่มเป็นพิกัดที่14ตรงไปข้างหน้า เจอแล้ว ลงข้างล่างนี่ไงพิกัดที่17
อะไรอ่ะ
ไม่คือเวลาหลงทางเขาจะใช้พิกัดไง เขาทำอาหารก่อนนะ
มีเขตสิ้นสุดจริงด้วย
เฮ้ยเขตสิ้นสุดเหรอ งั้นเหรอมันมีจริงๆด้วย เขารู้วิธีหาของละ
ภูเขาอ่ะ
เขตสิ้นสุดเนี่ยแหละจะเป็นที่หาของของเรา โอเคขุดลงไปเรื่อยๆมันจะเจอแบบ พวกเหล็กอะ พ่อ เมื่อไหร่จะพาไปเรียนว่ายน้ำอะ
เรียนแต่
อยากเรียน
เรียนบ่เรียน
เดี๋ยวเนี่ย
มินทำเตียงได้ยัง
ยังกำลัง
เขาทำได้2 อันแล้ว
เอาเงินทำเลย เขากำลังขุดโคอยู่ ตอนนี้นะครับผมก็มีวิธีหาแร่ โอ้จะพัง ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเขตสิ้นสุดเลยฮะ เมื่อก่อนไม่มี
สงสัยเป็นเพราะเซิร์ฟนี้ เราลองเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้อง เซิร์ฟเดิมนี่แหละ โอ้พระเจ้า งั้น ตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับ เราก็จะมาฆ่าหมู ต้องตามพิกัดที่17เฮ้ยเจอม้า ยังไม่โตอ่ะ ย้ายบ้านปะ
โอเค เซิร์ฟนี้มันเล็กอ่ะก็เปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ไหม
ไม่มันยังมีอีกไกลแต่ว่าเรามาพิกัดที่17คือมันจะเป็น
เขาไปตรงนู้นอ่ะแล้วมันสิ้นสุดแล้ว
ตรงนู้นเลยเหรอสิ้นสุดเลยเหรอ
อืม
แสดงว่ามันเป็นเกาะดิ ช่างมันไม่เป็นไร คือมันกว้างกว่านี้ไงแล้วเรามาอยู่ที่มันใกล้ๆอ่ะ
ภาพทุบของ
ทุบเลย
อย่าเพิ่งทุบ มันทุบเลย
ไปกันเถอะ เจอวัวแล้ว อยากกินเนื้อวัว
เสียง
มานี่มานี่ตามมานี่
เสียงคีเปอร์
เราอยู่พิกัด-5แถวภูเขารอบภูเขาน่าจะมีถ้ำอยู่
เป็นตัวอะไรที่มันเก่งกว่าฮีโร่บายอะ
ไอฮีโร่บายอะ
อะไร 303อะ
เหี่ยวเฉาอ่ะ
ใช่ เป็นตัวแบบของคนสร้างอะที่มันเกิดไปแล้วอะแล้วมันสร้างตัวใหม่ขึ้นมาที่เก่งกว่าฮีโร่บาย พันเท่าอะ
คนของคนสร้างเหรอ
อืม
สลาม
มันเกิดไวรัสอะ
เครื่องเขาเกิดไวรัสเหรอ
มันเกิดไวรัส แบบ เขา เป็นทีมงานอะมีคนไล่ทีมงานของ Minecraft ออก แล้วทีมงานก็เลยแบบเอาไวรัสลงอะ
ไวรัสลงไหน
ลงเกม
ทำไมเขาถึงเอาลงอ่ะ
เขาโกรธมั้ง
โอ้ยแหลก แป๊บนะครับ ตามมาดิ โอ้ไม่เจอถ้ำเลยอะ
เจอแกะสองตัวไม่เป็นไร
ไม่ต้องฆ่ามัน เจอถ้ำคงจะดีอะ เฮ้ย สิ้นสุดแล้วเหรอ
ก็เปลี่ยนเซิร์ฟไหม มันเล็กมากเลยอะ เขารู้ละ
ทำไม
เขาปรับนั้น
โอ้ย
ออก
แป๊บนึงครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย ครับ สวัสดีครับ พันจะมาทำให้กว่าเดิม